ป๊อปนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามคนที่ถามเข้ามาเยอะเลยว่า พี่อะติดคดีอะไรนะคะ พี่อะติดคดีเอกสารค่ะ ทุกคนปลอมแปลงเอกสารศาลตัดสินจำคุกมาสามปีนะแต่พี่อยู่จริงอ่ะสิบแปดเดือนนะคะ ได้อภัยสามลูกนะ ถามว่าทำยังไงถึงได้ไปเจอเจอข้อหานี้ทุกคน การที่เราเซ็นเอกสารเรานี่แหละค่ะ เอกสารบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของเรานี่แหละทุกคน พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นคดีนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าไงอะ กับคนในครอบครัวเราเราให้เอกสารกับคนในครอบครัว ซึ่งเราเรียกว่าเป็นแม่แต่เขาเป็นแม่เลี้ยงของเราอะไรเงี้ย เขาก็ได้เอาเอกสารของเราวันเนี้ยไปแนบกับใบสัญญาเช่ากับโรงงานนะคะ แล้วก็นำเอกสารของเราน่ะ ไปแนบกับใบที่ปลอมแปลงที่ดินค่ะทุกคนแล้วศาลก็เลยตัดสินมาว่าเป็นการร่วมกันค่ะทุกคน พี่อะได้สู้คดีมาสองสามปีกว่าสองปีกว่าสามปีกว่าค่ะ แต่ ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าทางแม่เลี้ยงหรือว่าทางใครเนี่ยไม่มีใครรับเลยเขาก็เลยรวบจับพร้อมกันหมด ในครอบครัวพี่โดนกันไปสี่คนค่ะ โดนกันทั้งบ้านเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นคนใกล้ตัวไงพี่อยากอยากจะฝากมาเตือนภัยนะเรื่องเอกสารของเรานี่สำคัญสุดทุกคนในการเซ็นเอกสารทุกครั้งทุกคนถึงจะเป็นคนที่ไว้ใจมากที่สุดนะคะ เราก็ไม่ควรไว้ใจค่ะ เพราะพี่โดนมากับตัวนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองอ่ะจะพลาดเข้าไปอยู่ในนั้นได้ และก็ไม่คิดที่จะเข้าไปอีกค่ะทุกคนนะทุกวันนี้นะพี่แบบว่าระวังตัวมากเลยกับการเซ็นเอกสารต่างๆ ทุกคน ครั้งนั้นคือเราพลาดจริงๆ ทุกคนเราไม่คิดว่าคนที่เราไว้ใจที่สุดนะจะทำเราได้นะคะ ก็ถือว่าการติดคุกครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตพี่เลยนะ เพราะพี่อ่ะเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกมาโดยตลอดนะ ไม่เคยทำตัวแบบว่า ไม่เคยทำตัวที่ไม่ดีเลยนะทุกคนอะไรที่มันไม่ดีพี่ไม่เคยเข้าไปยุ่งเลยนะมีมีเหตุการณ์นี้แหละที่แบบว่าเฮ้ยมันทำให้พี่พลาดเข้าไปนะ แล้วส่วนใหญ่นะ คดีพี่นี่เป็นคดีที่แบบเล็กๆมากเลยนะคะในเรือนจำนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคดี ยาเสพติดซะส่วนใหญ่ตอนเข้าไปใหม่ๆเขาก็คิดว่าพี่มาคดียาเสพติดนะจริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นคดีเอกสารทั่วไปนะและพี่อยู่ในนั้นนะ พี่จะบอกว่าพี่อ่ะคือทำตัวแบบว่า ให้ดีที่สุดทุกคนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอ่ะได้ออกมาไวที่สุดให้ชั้นเราเลื่อนไวที่สุด เราไม่เคยยุ่งอะไรกับใครเลยค่ะ พยายามทำตัวเป็นกลางนะ ไม่ทำผิด ไม่เคยทำผิดกฎระเบียบของเรือนจำเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มาตอบคำถามไว้นะคะ